สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำลำโพง JBL Go 3 นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้มาราคาถูกมากนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 920 บาทนะครับ ก็แกะกล่องใหม่สดๆเลยนะ สีก็สวยด้วย เอาชอบสีดำนะ ก็คนที่ขายนะครับก็เป็น ขายของอยู่ใน ร้านอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ก็เขาขายในราคาที่ถูกมากเลยนะ เขาบอกว่าไม่ได้ใช้เขาจะไปเล่นตัวใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันครับว่าเป็นยังไงฮะ ครับกล่องก็นะฮะ อันนี้ก็ลงประกันได้ นะครับ ลูกบอกยังไม่ได้ลงประกันเลยนะ นี่ก็ QR code นะ ประกัน แล้วก็ในส่วนของตัวคู่มือก็อยู่ข้างในนะ สายชาร์จนะ ไม่ได้แกะให้ดูนะเพราะเราแกะออกมาแล้ว แกะมาลองก่อนนะ เพราะว่ากลัวจะเป็นแท้ไม่แท้นะ แต่ก็เขาก็รับประกันนะครับ ในส่วนนี้ราคา มันถูกเกินไปนะ ก็เลยกลัวว่าจะแท้หรือไม่แท้นะ แต่ว่าซื้อมาก็แท้นะ ก็รับของกับเจ้าของเลย นะครับ ก็ราคาถูกจริงๆนะครับ จาก 990 นะฮะ ลดให้เหลือ 920 บาทนะ มือหนึ่งอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีดำตัดส้มนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ โอเคเลย นะฮะ เดี๋ยวอาจจะ ลองเพลงท้ายคลิปนะ <laughs> เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมลองเพลงท้ายคลิปแล้วกัน ถ้าติดก็อาจจะตัดออกนะ เดี๋ยวมาดูดีไซน์กันครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Go 3 นะ แล้วก็มีปุ่มเปิดกับปุ่มบลูทูธนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวกันไม่ให้ ลำโพงเคลื่อนนะ ก็คือตั้งได้เนาะ แล้วตรงนี้ก็เป็นสายชาร์จเข้าไปนะ ก็เป็น USB Type C นะครับ ด้านบนก็เป็นปุ่มเล่นนะครับ ปุ่มเปิด เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัว ที่วางเหมือนกันแต่เขาไม่แนะนำนะเขาว่าวางแล้วมันเลื่อนนะตัวนี้นะ ถ้าวางกับแผ่นพื้นเรียบๆเนี่ยเลื่อนแน่นอน ต้องใช้วางแบบแนวตั้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันครับ ก็มาทดสอบเพลงกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร เอาเพลง อะไรก็ได้เนาะ <laughs> เอาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
ครับก็เสียงดีมากเสียงดังกระหึ่มมาก แต่ว่าอย่างว่านะครับในส่วนของเบสอาจจะไม่ได้ดังเนาะเพราะว่า ตัวนี้ก็เป็นลำโพงเล็กนะพกพานะครับ เสียงใสเสียงกลางดีนะ เสียงแหลมก็ดีด้วยนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่ฟังแบบ ทั่วไปเนาะไม่ได้ว่าไปสายปาร์ตี้อะไรนะครับ ก็ฟังเรื่อยๆเนาะ ฟังเพลงโดยที่ ชอบฟังผ่านมือถือเนาะก็เอาตัวนี้ไปช่วยขยายเนี่ยผมว่าโอเคเลยจบเลยนะ ในส่วนนี้ ดีเลย หรือฟังกับแท็บเล็ตก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำนะราคา 920 บาทนะครับ ถ้าหาได้รีบไปจัดเลยนะ ต้องดูด้วยนะของแท้นะฮะ นะครับ ของแท้ก็จะคมกว่าทั้งช่องเสียบนะ แล้วก็ตรงสัญลักษณ์นะครับพวกนี้นะฮะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ดูไม่ยากดูในส่วนนี้ แล้วก็กล่องถ้าไม่มีก็ต้องดูตามนี้แหละ <laughs> นะครับ แต่โลโก้เหมือนกันนะ ของปลอมของแท้นี่ก็เหมือนกันนะ โอเคครับ คลิปนี้แนะนำตัวนี้ สวัสดีครับ